เราจะเอาแค่เรื่องเรียนไม่ได้ เราจะเอาแค่เรื่องเกรดมาเป็นแบบ major ในชีวิตไม่ได้ เราจะต้องทำกิจกรรมไปด้วย กิจกรรมเนี่ยมันทำให้เราแบบได้เรียนรู้อะไรหลาย ๆ อย่าง การอยู่กับคนอื่น ความเสียสละ ความรับผิดชอบต่อสังคม หนูก็แบบพยายามพัฒนาตัวเอง ออกมาเจอคนอื่น ๆ บ้าง ออกมาทำกิจกรรมบ้าง ออกมาพูดคุยให้ตัวเองพูดเก่งขึ้น มีมนุษยสัมพันธ์ขึ้นค่ะ
สวัสดีค่ะ เป็นที่ทราบกันดีนะคะว่าการศึกษานั้นเป็นพื้นฐานของการสร้างความมั่นคงให้กับทั้งตัวบุคคลและก็ประเทศชาติค่ะ ซึ่งการมอบโอกาสทางการศึกษานั้นก็เป็นหนทางหนึ่งค่ะ ที่จะช่วยสนับสนุนส่งเสริมให้กับเด็กและเยาวชนนั้นได้รับการศึกษาที่เหมาะสมและก็ตลอดรอดฝั่งค่ะ ซึ่งทุนการศึกษาพระราชทานมทสนี้นั้นนะคะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่ 10 ทรงพระราชทานทรัพย์ส่วนพระองค์และเงินบริจาค โดยเสด็จพระราชกุศลให้กับนักเรียน เพื่อสานฝันและเติมเต็มโอกาสทางการศึกษาให้กับนักเรียนที่เรียนดี มีความตั้งใจและเป้าหมายที่ชัดเจนค่ะ และวันนี้ค่ะรายการ Will I Am จะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับน้องคนนึงค่ะ ซึ่งเขาได้รับโอกาสที่ดีทางการศึกษา โดยการได้รับคัดเลือกเป็นนักเรียนทุนพระราชทานมทสค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวคชาภรณ์ เมฆขยาย ชื่อเล่นชื่อมาริต้าค่ะ ปัจจุบันเป็นนักศึกษาชั้นปีที่ 1 คณะเทคนิคการแพทย์ สาขาเทคนิคการแพทย์ มหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ ค่ะ หนูเป็นนักเรียนทุนพระราชทานมทส รุ่นที่ 9 จังหวัดเลยค่ะ
คชาภรณ์ เมฆขยาย หรือมาริต้า สาวน้อยที่มีชื่อเล่นยาวพอๆกับชื่อจริง บ้านเกิดของเธออยู่ที่จังหวัดเลย แต่ด้วยโอกาสดีๆ ที่เธอได้รับบวกกับผลการเรียนที่ดีของเธอทำให้เธอได้เข้ามาศึกษาต่อระดับอุดมศึกษาที่กรุงเทพมหานครครับ ด้วยความใฝ่ฝันอยากจะมีอนาคตการทำงานทางด้านสุขภาพ เธอจึงเลือกเรียนสาขาเทคนิคการแพทย์ คณะเทคนิคการแพทย์ มหาวิทยาลัยมหิดลครับ ซึ่งการที่เด็กคนหนึ่งจะต้องจากบ้านจากครอบครัวมาใช้ชีวิตคนเดียว อาจจะไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะครับ ต้องมีความรับผิดชอบที่มากขึ้น มีการปรับตัวเรียนรู้กับสังคมใหม่ๆ ที่ไม่คุ้นเคย แต่มาริต้าก็ทำทั้งหมดนั้นได้เป็นอย่างดีเลยละครับ เธอมีเคล็ดลับอย่างไร และการได้รับทุนพระราชทานมทส.เปลี่ยนชีวิตของเธออย่างไรบ้าง เราไปฟังเรื่องราวของเธอกันได้เลยครับ
ค่ะ ตอนนั้นหนูเป็นเด็กที่เพิ่งเข้ามาเรียนม.4 ใหม่ค่ะ สอบติดห้องเรียนพิเศษ วิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ เทคโนโลยี และสิ่งแวดล้อม หรือที่เรียกว่าห้อง SMTE ค่ะ แต่ว่าจะมีค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างสูง ทั้งหนูแล้วก็ที่บ้านนะคะ ก็กังวลว่าจะมีเงินส่งเรียนไหม หนูก็เลยไปขอทุนที่โรงเรียนค่ะ คุณครูแนะแนวก็เลยแนะนำทุนมทส.ให้ได้รู้จักค่ะ หลังจากที่ทุนประกาศผลออกมาว่าหนูได้รับทุนนะคะ หนูก็ดีใจมากค่ะ และยิ่งกว่าความดีใจก็คือความโล่งใจค่ะว่าเรามีเงินเรียนและ เราตั้งใจเรียนให้ดีที่สุดค่ะ การที่จะเอาคะแนนเข้าไปยื่นเนี่ยอย่างน้อยก็ต้องมีเกรดที่สูงในระดับที่แบบสูงค่อนข้างมากค่ะแล้วทีนี้ก็เลยคิดว่างั้นก็ให้เรื่องเกรดเป็น เรื่องสำคัญในชีวิตไปเลยแต่ว่ามารู้จักกับครอบครัวม.ท.ศ.ค่ะเขาเปิดโอกาสให้หนูได้ทำกิจกรรมเยอะมากไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมจิตอาสากิจกรรมพัฒนาศักยภาพของนักเรียนทุนก็เลยทำให้หนูได้เรียนรู้จากตรงนี้ว่า เราจะเอาแค่เรื่องเรียนไม่ได้เราจะเอาแค่เรื่องเกรดมาเป็นแบบ เมเจอร์ในชีวิตไม่ได้เราจะต้องทำกิจกรรมไปด้วยกิจกรรมเนี่ยมันทำให้เราแบบได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างและนอกจากนี้นะคะหนูก็ยังได้รับโอกาสให้ไปฝึกงานที่โรงพยาบาลราชวิถีตอนที่กำลังจะขึ้นม.5 ด้วยค่ะตอนนั้นนะคะก็คิดว่าเป็นโอกาสที่ดีมากๆเลยค่ะนอกจากจะได้แบบไปค้นหาตัวเองแล้วว่าเราชอบสายวิทย์สุขภาพจริงไหมใจเรารักจริงไหมที่เราจะมาทำงานตรงนี้หนูคิดว่าตรงนี้เป็นแบบส่วนที่ทางทุนใส่ใจพวกเรามากเลยค่ะแล้วก็เหมือนแบบเขาดูเรามาตลอดเขาดูพัฒนาการเรามาตลอดว่าแต่ละเทอมแต่ละปีเราเนี่ยสนใจ ในคณะไหนเราเปลี่ยนใจไหมหรือว่าเรายังมั่นคงอยู่ที่เดิมตอนนั้นหนูก็เลือกเทคนิคการแพทย์มาตั้งแต่ตอนนั้นเลยค่ะ แรกๆเลยนะคะคือหนูแบบไม่ค่อยแบบออกมาเจอคนไม่ค่อยชอบออกมาเจอคนถ้าสมมติว่าเป็นเทคนิคการแพทย์เราก็เจอแค่แบบสิ่งส่งตรวจได้ผลออกมาแล้วเราก็ส่งผลออกไปเราไม่ได้แบบออกไปเจอจริงๆอะค่ะอันนั้นเป็นความคิดตอนเด็กๆอะนะคะพอโตขึ้นมาค่ะก็เลยคิดว่า มันเป็นไปไม่ได้หรอกค่ะที่เราจะแบบทำงานอยู่คนเดียวอย่างน้อยเราก็ต้องมีเพื่อนร่วมงานหนูก็แบบพยายามพัฒนาตัวเองออกมาเจอคนอื่นๆบ้างออกมาทำกิจกรรมบ้างออกมาพูดคุยให้ตัวเองพูดเก่งขึ้นมีมนุษยสัมพันธ์ขึ้นค่ะส่วนของม.ท.ศ.ค่ะมันจะมีค่ายพัฒนาศักยภาพเอาเด็กในรุ่นเดียวกันไปเข้าค่ายก็ไปอยู่ด้วยกันกินข้าวด้วยกันอยู่ในค่ายแบบ7วัน10วันอย่างเงี้ยค่ะมันก็เหมือนเป็นละลายพฤติกรรมอะค่ะดีขึ้นมากเลยค่ะมันทำให้เราได้เรียนรู้ที่จะแบบอยู่ร่วมกับคนอื่นค่ะบางทีที่เมื่อก่อนไม่อยากอยู่กับคนอื่น จากตอนนั้นหนูก็เป็นแค่เด็กที่เพิ่งเข้าม.4 ไม่มีอะไรโดดเด่นเลยค่ะแต่ก็ได้รับพระมหากรุณาธิคุณทำให้หนูได้มีโอกาสที่จะเรียนต่อและก็พัฒนาตนเองในทุกด้านจนเป็นหนูในทุกวันนี้ค่ะ
เรียกได้ว่าเป็นเด็กที่คิดดี มีความตั้งใจดี รู้จักบริหารจัดการแล้วก็ปรับตัว และมีเป้าหมายที่ชัดเจนอีกด้วยนะคะทำเอาดิฉันเนี่ยอดยิ้มภูมิใจไปกับน้องเขาไม่ได้เลยล่ะค่ะ หมดเวลาของรายการ Will I Am แล้วนะคะ ดิฉันคงจะต้องขอตัวลากันไปก่อน พบกับเรื่องราวดีๆได้ใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ